ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมาสองชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับไอเทมฟรีทั้งหมดนะครับ สี่ อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Elton John นั่นเองนะครับ ก็ Elton John เกมมาแหละ วิธีการรับก็คือให้ทุกคนกดตรงด้านล่าง ปุ่มด้านล่างสุดทางด้านขวานะครับ ตรงรูปบันไดนี่นะ กดไป กดไปเลย ภารกิจก็จะให้เราทำนะครับ ให้สังเกตตัวไอเทมสี่อย่างตรงนี้นะครับ ก็คือให้ทุกคนทำการเก็บตัวเหรียญทองอ่ะ ตัวทองให้ครบตามจำนวนที่มันกำหนดนะครับ อย่างหมวกเนี่ยมันต้องใช้หนึ่งร้อยทองนะครับ ก็คือ วิธีการรับเจ้าทองเนี่ยก็คือได้จากการนั้นเก็บตามล็อบบี้นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะมีทองตกอยู่ตรงพื้นนะให้ทุกคนเก็บไปเลย ไม่ก็เล่นมินิเกมนะครับ แต่ผมจะให้ดูนะว่าตัวหน้าตาของทองเป็นยังไงนะ นี่นะครับ หน้าตาทองก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือมันสามารถเก็บได้ทั่วทั้งแมปเลยนะครับ นี่นะ เก็บไปเลย แต่ว่ามันจะได้น้อยมากๆเลยนะครับ วิธีการได้ทองเยอะๆเนี่ยก็คือให้ทุกคนทำการเล่นมินิเกมนั่นเองนะ ก็ให้ตามผมมาได้เลย ตัวมินิเกมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีมากกว่านะครับ แต่ผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนอันแรก นี่นะ ตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่ easy นะครับ ทุกคนต้องเล่นผ่านก่อนนะ ถึงจะไป medium กับ hard ได้ แล้วผมจะเล่น easy ดูเมื่อเราเล่นจบแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวทองมานะครับ ซึ่งในแต่ละระดับเนี่ย เราจะได้ทองไม่เหมือนกันนะ นี่ผมได้มาครบ หนึ่งพัน แล้ว เดี๋ยวเรามาดูไอโหมด มีเดียมกันเลยดีกว่า ตัวแต่ละระดับก็คือสังเกตง่ายๆนะครับ คือมันจะมีปุ่มกดเพิ่มมาเรื่อยๆนั่นเองครับส่วนนี้จะเป็นระดับ hard นะครับ นี่นะ ระดับ hard ก็วิธีการเล่นก็คร่าวๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord ตามแฟนเพจแล้วก็ซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจบนะครับ